ใช่
มาช่วยกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รักน้องชายคนนี้ที่เอ็นดูน้องชายคนนี้ขอบคุณที่ทำให้วันเกิดในปีนี้ 21 ตุลาเป็นปีที่พิเศษเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยจำจนวันตายเลยจะบ่ลืมเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ โอ้โหอลังการมากๆเลยนะครับ 624,000 ครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นแรง support จากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมที่ร่วมด้วยช่วยกันช่วย ส่งมาเป็นเขาเรียกว่าน้ำใจมาลัยไมตรี มอบให้กับนุ๊กธนดลในวันเกิดปีนี้โอ้โหน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวนะครับขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับดูสิ เป็นเค้กจำลองนะครับซูมมาเป็นเค้กจำลองนะครับผมก็แบงค์พันเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ไม่เคยที่จะได้รับ
ข้างหลังก็มีแบงค์พันนะไม่ได้แค่ข้างหน้า
ใช่ข้างหลังด้วย เลื้อยไปข้างหลังไม่เคยที่จะได้รับเยอะเยอะมากขนาดนี้นะครับดูสิอันนี้ด้วยขอบคุณกำลังใจดีๆ